วันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับ การดูการใช้งาน YouTube ละสมมติมันมีหนังซีรีส์บางเรื่องหรืออะไรเงี้ยที่มันมีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วเราอยากดูก่อน ซึ่งแต่เดิมมันเคยมีแปลไทยเป็น subtitle แล้วมันอาจจะโดนลิขสิทธิ์ไปหรืออะไรไปเงี้ยเราหาดูไม่ได้แล้วเนี่ย เราจะอย่างมุดตัวอย่างยกตัวอย่าง สมมติเราจะดูหนังมังกรหยก 2014เงี้ยซึ่งอาจจะมีลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยก็คือ ใน YouTube เนี่ยถ้าเป็นของคนไทยเขาก็จะเริ่มเอาออกแจ้งออกหรืออะไรออกก็ปิดกันไป ก็จะหาดูไม่ได้ละแต่มันก็จะมีวิธีหนึ่งคือการดูที่เป็น ENG Sub เป็นความสามารถของทาง YouTube นะมาดูความสามารถของเขา สมมติเราจะดูมังกรหยกเนี่ยซึ่งมันมี ทั้งหมด หลายตอนนะปกติก็จะแปลไทยกันถึงตอน 21 แล้วก็โดนลิขสิทธิ์ไปแล้วก็หายไปเนี่ยสมมติเราจะดูตอน 22 ซึ่งมันเป็น ENG Sub เราจะต้องหาที่มันเป็น ENG Sub นะ ข้อดีของโปรแกรม YouTube เนี่ย ที่มาใหม่เนี่ย นะมันจะมีความสามารถที่เป็น CC เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรา episode 22 ใช่ไหมเดี๋ยวเรา pause ไปบ้าง อาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่านะ มันจะมีความสามารถตรงตั้งค่าเนี่ยมันจะมีคำว่าคำบรรยายเห็นไหม มันจะมีเป็นคำว่าอังกฤษ นะอังกฤษอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเป็นไทยปกติมันก็จะเป็นไง episode 22 เดี๋ยวคอยดูนะคำบรรยายมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเห็นไหมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแต่ข้อดีของทาง
念得好。
YouTube ที่เขามีความสามารถที่เหนือชั้นคือเขาสามารถแปลอังกฤษมาเป็นไทยได้อีกโดยการกดเข้าไปตรงเนี้ย นะ ตรงฟันเฟืองตั้งค่าเนี่ยนะแล้วเลือกคำว่า ปกติมันมีแต่ซับอังกฤษใช่ไหมเราก็กดคำว่าแปลคำบรรยาย เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกว่าแปลเป็นอะไรเราก็เลือกเป็นคำว่าไทย นะอาจจะเล็กหน่อยนะโอ้ยเดี๋ยว scroll bar ไม่ได้ต้องเลื่อนเอง อาจจะเล็กหน่อยนะก็เลื่อนหาคำว่าไทย นะ มันเล็กเดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนี่ไทยเจอละเห็นแวบๆอยู่ละนี่ไทย ไทยนะเห็นไหมมีคำว่าไทยเห็นไหมแปลภาษาเป็นไทยไทยเป็นไทยกดตกลงปั๊บ ทาง YouTube เขาเก่งมากเลยอ่ะเขาจะสามารถแปลอังกฤษซับอังกฤษอ่ะเป็นซับไทยได้ถึงแม้มันจะอ่านไม่ 100% แต่ทำให้เราดูหนังรู้เรื่องเห็นไหม
师傅赏你一块糕点。
เห็นไหมซับไทยเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม มีซับไทยแล้ว จากซับอังกฤษกลายเป็นซับไทยเพราะมันแปลอังกฤษเป็นไทยให้อีกทีหนึ่งเป็นความสามารถของทาง YouTube ทำให้เราสามารถดูหนังซีรีส์ที่เป็นซับอิงได้ แก้ขัด
万古云霄。
แต่มันก็ไม่ 100% นะก็ขึ้นอยู่กับว่า Sub ENG ที่เขาทำเอาไว้มันถึงขั้นไหน เดี๋ยวเราให้มันตรงที่พูดกัน
我脸上有什么东西吗？
เห็นไหม มันเป็นภาษาไทยเห็นไหมจากอังกฤษ Sub ENG อ่ะมันก็แปลอังกฤษเป็นไทยอีกทีหนึ่ง
你身上到底有什么样的魅力，这么吸引我师父？
ทำให้เราอย่างน้อยเราก็ดูรู้เรื่อง
我还以为师父这一辈子都不会再成亲。
นี่คือความสามารถของ YouTube นอกจากหน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ย
其实男女之事，
อุปกรณ์เคลื่อนที่ที่เป็น
也不一定是魅力在作祟。
iPod
我和你师父
iPad iPhone ก็สามารถทำได้นะ
应该是一桩缘分吧。
เป็นความสามารถที่เขียนว่า CC อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในความสามารถที่มันเป็น ของอุปกรณ์ที่เป็น ตัว iPad บ้าง นะเดี๋ยวขอ AirPlay เข้ามาแป๊บหนึ่งก่อน AirPlay เข้ามาแล้วมันจะได้เห็นกันนี่ AirPlay มาแล้ว นะ เมื่อกี้นี้เราดูเทียบกันเลยนะตอนที่ 20 เหมือนกันอ่ะนี่คืออุปกรณ์ iPad นะ เมื่อกี้เราดูถึงตอนที่ 21 ที่เป็น Sub ENG นะ สังเกตดูมันจะมีคำว่า CC CC เนี่ยมันหมายความว่า CC ตรงเนี้ยมันหมายความว่าให้แปลภาษา ถ้าเราไม่เลือก CC มันก็จะปิดซับมันก็จะไม่มีซับแต่ถ้าเลือก CC เนี่ยมันคือแปลภาษา นะแสดงว่าหนังเขาใส่ซับเอาไว้ ตอนนี้ก็ได้นะ อะไรนะ
娘，
เนี่ย
娘，
ถ้าไม่ CC มันจะไม่แปลภาษาเห็นไหม
怎么了，福儿？我听到那边有打斗的声音，
แต่ถ้า CC ปั๊บมันก็จะเป็น English Sub เห็นไหม
会不会是 金人国师追过来了？
มันจะเป็น English Sub
快去，快去！
ไปดูนะ ทดสอบ
哼，郭夫人，咱们真是有缘呐，
เอาลืมกด CC แล้วก่อน
又见面了。
นะมันจะเป็น English Sub เห็นไหม
臭和尚，你像只哈巴狗一样赖着
เราพอดไว้ก่อน เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าตัวฟันเฟืองนะกดที่ฟันเฟืองมันจะเป็นคำว่าอังกฤษเห็นไหมเราเลือกจากอังกฤษเนี่ย นะมันไม่มีซับไทยเห็นไหมมีแต่อังกฤษอย่างเดียวเรากดคำว่าแปลคำบรรยาย แล้วก็เลือกเป็นคำว่าไทยนะทำเหมือนกับ PC อ่ะ นะหาประเทศไทยก็เลื่อนหาดูอ่ะ นะหาประเทศไทย ประเทศไทย เห็นไหม เอาสุดแล้วเดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวมันเล็ก มันจะมีคำว่าไทยอยู่ มันก็จะแปลซับเป็นไทยอีกทีหนึ่ง นะ เป็นความสามารถพิเศษของนี่ไทยเห็นไหมมันจะเขียนว่าไทยไทยเห็นไหมแล้วกดตกลงปั๊บมันจะแปล Sub ENG อ่ะที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นภาษาไทยเห็นไหม อย่างน้อยก็ทำให้เรา
我们，你真可耻！
ดูรู้เรื่องเห็นไหมกลายเป็นซับไทยแล้ว
哼，你这个臭丫头，
เห็นไหม
真是多嘴。
อย่างน้อยก็ดูรู้เรื่อง
娘，你怎么了？
ถ้าเราจะปิดซับแล้วก็กดปิด CC ออก มันก็จะไม่มีซับแต่ถ้าเรากด CC เนี่ย CC ตรงเนี้ยก็คือเปิดซับ เดี๋ยวลองกรอไปตรงที่คุยกัน
这关我什么事啊？
เห็นไหมถ้าเราเปิด CC ปุ๊บ
还要顶嘴！
好了，靖哥哥，这事儿也不能怪福儿，
เดี๋ยวนะมันจะเป็น Sub ENG ใช่ไหม
过儿的脾气你又不是不知道。
ก็มากดที่ฟันเฟืองแล้วก็ปรับให้เป็นไทย
我相信他吉人自有天相，
ให้แปลอังกฤษเป็นไทยอีกทีนึงมันก็จะเป็นภาษาไทย
应该会没事的。
现在一定要想办法
เป็นความสามารถพิเศษของโปรแกรม
把孤儿找回来才行。
YouTube อย่างน้อยก็ทำให้เราเข้าใจภาษาหรือเราดูคลิปนั้นรู้เรื่อง
哎呀，福儿，哎呀，
อาจจะแปลไม่ตรง
福儿，
100% แต่อย่างน้อยทำให้รู้เรื่อง
你这么急急忙忙把鲁叔叔叫出来，有什么急事吗？
อ่ะ
鲁叔叔，我托你找杨过找了这。
อย่างน้อยทำให้เราดูรู้เรื่องนะเสียงอาจจะดังหน่อยเมื่อกี้ลืมเบาเสียงใน YouTube ก็เป็นความสามารถ CC คือแปลปกติเนี่ยหนังอ่ะเขาเป็น Sub ENG แต่ว่า มันจะมีความสามารถพิเศษของโปรแกรม YouTube คือมันสามารถ แปลคำบรรยายอีกทีนึงที่เขียนคำว่าแปลคำบรรยายเนี่ยนะแปลคำบรรยายด้านล่างเนี่ย มันสามารถแปลไปเป็นอังกฤษไปเป็นไทยได้อีกทำให้เราพอดูรู้เรื่อง อ่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่า ถึงความสามารถพิเศษของโปรแกรม YouTube แต่เพียงเท่านี้นะอันนี้ก็คือเป็น iPad เลยนะ เปิดจาก Safari นะขึ้นมาดูนะ YouTube เลย แต่ ความสามารถเนี้ยไปใช้ในแอป YouTube ไม่ได้ ใช้ในหน้าเว็บที่เป็น YouTube ได้ แต่ไปใช้ในแอปที่เป็นเนี่ย YouTube เนี่ย ไม่ได้ มันไม่มีฟังก์ชัน จากการลองที่ลองดูอ่ะมันไม่มีมันแปลเป็นแค่อังกฤษอย่างเดียวแต่ไม่สามารถที่จะ advance ไปเป็นภาษาไทยได้ในส่วนของแอปนะ คอยดูนะ ถ้าเราเปิด จากแอปตัวนี้ล่ะ นี่นะสมมติเราดูอันนี้นะ เดี๋ยวจะดูซิว่าเหมือนกันไหมนะ ถ้า ออกไม่ได้เนี่ยมัน AirPlay ออกเดี๋ยว ไม่กด AirPlay ก็ไม่ได้เนาะ มันสะท้อนไม่ได้มันจะไม่มีอันนี้จะเป็นจอดำละ เดี๋ยวต้องยกเลิกไปก่อนยกเลิกไปก่อน เดี๋ยวอาจจะบอกว่าถ้าเกิดดูผ่านแอปไม่ได้ละกันดูผ่านแอปเนี่ยไม่ได้ พอดีมัน AirPlay พอเรากด full function ปั๊บ มันก็เลยไม่เห็นฟังก์ชันที่กดนะ คือดูผ่านแอปเนี่ยมันมี CC จริงแต่มันจะไม่มีฟังก์ชันที่บอกว่าแปล อังกฤษเป็นไทยหรืออาจจะหาไม่เจอเองก็ได้นะแต่ลองเล่นอยู่หาไม่เจอแต่ถ้าเกิดดูผ่านโปรแกรม Safari เนี่ย มันจะกดคำว่าตั้งค่าแล้วมันจะมีฟังก์ชันคำว่า แปลคำบรรยายอังกฤษเป็นไทยอีกทีหนึ่ง นะก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหม มันจากภาษาอังกฤษมันก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เป็นซับไทยให้ นะข้อดีของ YouTube นะอันนี้ก็มีเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้